ราชาแดนรกร้าง ตอนที่ 11 และตอนที่ 12 ฮ่าฮ่าการรวมยีนเมื่อเริ่มต้นแล้วจะไม่สามารถหยุดได้ ตอนนี้ถ้านายฆ่าฉันมันก็ไม่ส่งผลอะไรแล้ว พวกเธอรีบไปช่วยเผ่าสัตว์คนอื่นๆ ที่อยู่ในตู้เพาะเลี้ยงก่อนนะ ถ้าช้ากว่านี้พลังงานไฟฟ้าที่นี่จะถูกดูดออกไปจนหมด เข้าใจแล้ว ตอนนี้การทำลายไฟฟ้าจะยิ่งเร่งให้ตู้เพาะเลี้ยงเผ่าสัตว์ขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า ไม่ส่งผลกระทบต่อตู้หลักที่สามารถรวบรวมพลังงานไฟฟ้าได้ทั้งหมด เวลานี้ได้แต่หวังว่านั่นมัน เริ่มหลอมรวมแล้ว ถูกต้องและตอนนี้ดูเหมือนว่ากระบวนการหลอมรวมเป็นไปอย่างราบรื่นมาก ไม่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆนะ แย่แล้วนั่นเป็นการปฏิเสธยีน เป็นเพราะว่าความแตกต่างของยีน 0.01% อย่างนั้นหรือ แบบนี้แย่แน่ ถ้าเกิดไม่หยุดการหลอมรวมแล้วก็อาสิงได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแน่ เป็นเธอนี่เองทำไมเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอกำลังจะดึงสายเคเบิลหลักออกอย่างนั้นหรือ ถูกต้อง ตอนนั้นฉันไม่ได้ฆ่าเธอ แค่ตัดหางของเธอกลับมาส่งมอบเท่านั้น ทำไมนายถึงตัดแค่หางของฉัน นายไม่กลัวว่าฉันจะกลับมาฆ่านายหลังจากที่ฉันหายดีแล้วอย่างนั้นหรือ ตอนอยู่ที่สถาบันวิจัยเธอสามารถฆ่าทหารยามเหล่านั้นได้ แต่กลับใช้แค่เสียงงูขับไล่พวกเขาออกไป นั่นแสดงว่าเธอไม่ต้องการที่จะสังหารใคร ฉันอยากรู้เป้าหมายที่แท้จริงของเธอ และแล้วเราก็ได้สอบถามเรื่องราวความเป็นมาจนกระจ่าง หลังจากสงครามนิวเคลียร์ป่าที่อยู่ห่างไกลจากชานเมืองของนครแห่งวันสิ้นโลกก็ได้รับมลพิษทางนิวเคลียร์อย่างรุนแรง สัตว์ที่รอดชีวิตในป่าก็เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นด้วย ซึ่งรวมไปถึงพวกงูแห่งดินแดนรกร้างด้วย และในกลุ่มงูมีงูเขียวและงูขาวตัวหนึ่ง ได้วิวัฒนาการเป็นรูปร่างมนุษย์เป็นลำดับแรก เนื่องจากป่าและที่อยู่อาศัยของมนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ไกลกันนะ งูเขียวน้อยที่อยากรู้อยากเห็นจึงมักจะแอบไปเที่ยวเล่นบ่อยๆ แม้จะไม่มีเจตนาร้ายต่อมนุษย์ แต่การทำอะไรบ่อยๆ ก็ย่อมมีความผิดพลาดจนงูเขียวเกือบถูกล่า โชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอซูในตอนนั้น หลายปีต่อมางูเขียวน้อยที่เคยได้รับการช่วยเหลือ ก็ได้พบกับคุณหมออีกครั้ง งูเขียวน้อยจึงเกิดความคิดที่จะตอบแทนบุญคุณ เพราะไม่ไว้ใจงูขาวจึงเลือกที่จะแอบเข้าไปในสถาบันวิจัยพร้อมกับงูเขียวน้อยในที่สุด เดิมทีตั้งใจจะมอบเซอร์ไพรส์ให้กับคุณหมอซู ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นตัวเองที่โดนเซอร์ไพรส์ งูเขียวอยากหนีแต่ก็สายเกินไปแล้ว งูขาวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนของตน แต่ดันทำยาหกหมดโดยไม่ตั้งใจ สารเสริมพลังสารหลอนประสาทและยาพิษละลายทั้งหมดถูกทำหกหมดแล้ว แย่ละสิของล็อตนี้อย่างน้อยก็มีมูลค่า 3 ล้านเหรียญเลยนะ แบบนี้จะไปรายงานหัวหน้ายังไงดีฤทธิ์ของสารเสริมพลังสารหลอนประสาทและยาพิษละลายที่รวมกันทำให้งูขาวเริ่มกลายพันธุ์ และมันก็ค่อยเริ่มโจมตีแบบไม่เลือกหน้าอย่างบ้าคลั่ง หลังจากงูขาวตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้อาละวาดไปจนถึงป่าน้ำเลือด และกลายเป็นร่างที่ใหญ่โตมหาศาล หลังจากนั้นงูขาวแม้ว่าจะไปที่สถาบันวิจัย แต่ก็แค่ส่งเสียงงูและป้องกันตัวเองเท่านั้น ไม่ได้คิดที่จะฆ่าใครหรือคิดที่จะบุกรุก เพราะงูขาวรู้ว่าการบุกเข้าไปในห้องทดลอง จะทำให้เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์สัตว์ตัวอื่นๆต้องตาย แต่เธอก็หวังว่าผู้มีพระคุณที่งูเขียวพูดถึง จะช่วยเหลืองูเขียวให้พ้นจากอันตรายได้ เธอไม่รู้เลยว่าคนที่ทำให้งูเขียวตกอยู่ในอันตรายนั้น นั่นก็คือผู้มีพระคุณที่งูเขียวว่าไว้ ที่น่าเสียดายก็คือ ตอนนี้คนที่เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเพื่อช่วยลูกสาวของนายนั้น มีแต่เธอเท่านั้นแหละ ใครกันนะมาเคาะประตูแต่เช้าตรู่สวัสดี มาจากไหนเนี่ยหลงทางมาหรือเปล่า หัวหน้าทีมผมกลับมาแล้ว ภารกิจนี้ไม่เพียงแต่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่ยังมีผลพลอยได้ที่คาดไม่ถึงอีกด้วยนะ ด้วยความพยายามของเผ่าสัตว์ งูสีขาวตัวนั้น การทดลองรวมยีนในที่สุดก็สิ้นสุดลง ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว แม้ว่าการทดลองจะไม่สำเร็จแต่อาซิงก็กลับมามีสติได้ อาซิงได้ตื่นขึ้นมาและได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับด็อกเตอร์ พ่อ ในตอนนั้นอาซิงและภรรยารวมถึงเผ่าสัตว์ทั้งหมดถูกฆ่า ก่อนที่พวกนักสำรวจจะมาถึง ฆาตกรก็คือร่างเงาสีดำที่มีหนวด เผ่าสัตว์นั้นเพื่อปกป้องอาซิงและพวกพ้องได้ต่อสู้กับเงาดำจนถึงวินาทีสุดท้าย อาซิงได้เกลี้ยกล่อมให้ด็อกเตอร์ละทิ้งความยึดติด ในที่สุดด็อกเตอร์ก็ตระหนักได้ว่าตัวเองไม่เพียงแต่เข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับเผ่าสัตว์ แต่ยังทำร้ายพวกเขาอย่างมากอีกด้วย ความผิดพลาดครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีก สิ่งที่เขาทำทำได้เพียงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยชีวิตงูเขียวตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้า ความหวังสุดท้ายในตอนนี้ก็คือ การใช้ยีนของด็อกเตอร์และงูขาวรวมเข้ากับเด็กสาวสองคนที่ถูกแยกครึ่ง เพื่อซ่อมแซมการปฏิเสธยีน 0.01% นั้น และสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมา แย่แล้วไฟฟ้าแบบนี้การซ่อมแซมไม่สามารถดำเนินการได้ ถ้าหากว่าดึงเวลาต่อไป พวกเธอทั้งสองจะไม่มีทางรอดแน่ ดังนั้นทั้งสองคนจึงไม่ลังเล เลือกที่จะเสียสละตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้พวกเราไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้ว เพื่อจัดหาพลังงานสำหรับการซ่อมแซมยีน ฉันก็ทำได้เพียงใช้ยันสายฟ้าแผ่นสุดท้าย แม้ว่าจะเป็นยันรักษาชีวิตแผ่นสุดท้ายของฉัน แต่การช่วยชีวิตคนนั้นสำคัญกว่า แล้วมันก็กลายมาเป็นแบบนี้ในตอนนี้ ดังนั้นสิ่งที่นายเรียกว่าผลพลอยได้ นั่นก็คือการได้มาที่คาดไม่ถึง ก็คือเจ้าตัวเล็กครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่ได้รับการช่วยเหลือกลับมาน่ะหรอ ใช่แล้วเนื่องจากสถานะของเธอถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ดูแล คาดว่าสุดท้ายแล้ว จุดจบของเธอคือตายสถานเดียว และด้วยศักยภาพของเธอ ถ้าเธอได้ฝึกฝนอีกหน่อย ไม่แน่ว่าอาจจะสามารถกลายเป็นสมาชิกคนที่ 3 ของทีมพวกเราก็ได้นะครับ สรุปว่านายต้องการให้ฉันเก็บเธอไว้สินะ จะให้อยู่ต่อก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ ในเมื่อเป็นร่างรวมของงูสีเขียวและมนุษย์ งั้นต่อไปชื่อของเธอก็คือ เสี่ยวเป้า ไม่สิประเด็นสำคัญเธอเป็นงูเขียวหรือมนุษย์มากกว่านะ ที่จริงแล้วเธอก็มีชื่ออยู่แล้ว
ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะเสี่ยวเป้าทีมของเราไม่เลี้ยงคนว่างงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปงานบ้านเธอจะต้องเป็นคนรับผิดชอบแล้วนะ
หลังจากจัดแจงเรื่องเสี่ยวเป้าเรียบร้อยแล้ว ฉันก็รีบพาแก่นผนึกที่เพิ่งรวบรวมได้ไปนอนด้วย อาวุธที่ยึดได้จากสถาบันวิจัย ซึ่งรวมถึงแก่นผนึกยักษ์ขนาดใหญ่ที่งูสีขาวทิ้งเอาไว้ หัวหยาเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้
เพราะข้าต้องการจะฝึกฝนคู่กับนายท่านยังไงล่ะเจ้าคะ แบบนี้พลังฝึกฝนของข้าก็จะได้ฟื้นฟูเร็วขึ้น ครั้งหน้าก็สามารถหลอมสมบัติที่ดีกว่านี้ได้อีกด้วย
ฝึกฝนคู่หรือว่าจะในเมื่อได้เปรียบแล้วเจ้าก็ต้องทำให้ข้าเห็นผลลัพธ์ด้วย แก่นผนึกขนาดยักษ์นี้บวกกับพลังฝึกฝนที่เจ้าฟื้นคืนมาตอนนี้ ยังไงก็ต้องสร้างของดีๆออกมาได้บ้างสินะ
ท่านเจ้านิกายโปรดวางใจครั้งนี้จะต้องได้ของชั้นยอดอย่างแน่นอน
นี่มัน
สมบัติลับเจ้าของโดยตรงเลยอย่างนั้นเหรอ
ผ้าไหมเมฆล่องของแมวปีศาจ
ยินดีด้วยท่านเจ้านิกายผ้าไหมเมฆล่องของแมวปีศาจผืนนี้ สร้างขึ้นจากการหลอมรวมและถักทอ ของวิญญาณปีศาจแมว9ตัวที่มีอายุพันปี ตัวเบาเหมือนกับนกนางแอ่งและยังสามารถอำพรางตัวซ่อนเร้นได้ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าผ้าไหมผืนนี้มีวิชาลับที่ซ่อนอยู่เกี่ยวข้องกับแมวอีกด้วย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้ชนจีนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตอนใหม่ยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับ ส่วนสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับเรื่องนี้นะครับ เรียกได้ว่ากว่าจะทำชนจีนสักพักกันเลยทีเดียว ยังไงไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ